เก็บตกความประทับใจส่งท้ายมันเผือกเผาไปกับสารพัดความฮาตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา พร้อมหน้าพร้อมตาด้วย สาม พิธีกรอุ่นทอมลี่ในรายการมันเผือกเผาใครพลาดวันนี้บอกเลยเสียใจแน่นอน
เอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทอมสวัสดีค่ะพี่โรน
สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ บ่ายโมงตรงแบบนี้ครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
มันเผือกเผา
มันเผือกเผา โอ้โห
บอกเลยวันนี้ก็เป็นวันแรกของการทำงาน
ค่ะ
เป็นวันจันทร์
ครับผม
แต่ก็เป็นวันสุดท้ายของรายการ
อืม
โอ้โห คุณพูดจริงหรือพูดเล่นคุณทอม
อันนี้พูดจริง
พูดจริงเลยใช่ไหม
คืองานเลี้ยงต้องมีการเลิกลากัน
ค่ะ
วันนี้บอกเลยว่าเป็นรายการครั้งสุดท้ายเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ใช่
เพราะว่าทางช่องของเรามีการปรับผังให้สนุกมากขึ้น
อ
ใช่นะฮะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ืม
ช่องของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย เดี๋ยวได้ได้ได้ติดตามกันแน่นอนนะฮะ
อ่า
ถูกต้องค่ะ
แต่วันนี้แน่นอนพี่อุ่นน้องลี่กับคุณทอมนะฮะ
อืม
ค่ะ
มาดูแลคุณผู้ชมหนึ่งชั่วโมงเต็มตรงนี้
ใช่แล้ว
ใช่
นะฮะ อย่างที่คุณทอมบอกนะครับว่าตลอดระยะเวลา แปด เดือนเต็มนะครับ รายการของเราก็
ค่ะ
on air มาดูแลคุณผู้ชมมาตลอดนะครับ
ใช่
อืม
เทปนี้ก็ต้องเป็นเทปสุดท้ายแล้วนะฮะ เป็นเทปพิเศษเลยก็ว่าได้
เป็นพิเศษเลยซึ่งเรามาคบกันสามคน
อืม
วันนี้เราจะมาประมวลภาพกันว่าภาพบรรยากาศแห่งความสุขแปดเดือนเต็มๆที่เราผ่านมาด้วยกันเนี่ย
อืม
ค่ะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านพายุทุกอย่างเนี่ย
ครับ
มีแบบว่าความประทับใจอะไรบ้างในรายการของเรา
อ่าใช่นะฮะ
อื มแต่ว่าทุกทีเป็นประจำช่วงแรกแบบนี้เราจะต้องมีมันฉะเผือกไม่ใช่เหรอคะ
แต่วันนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นเทปพิเศษ
อ่า
อืม
เราเราสงบศึกกันแล้ว
เราไม่ฉากกันแล้ววันนี้
ใช่เราไม่ฉากกันแล้วนะฮะ
วันนี้เรารักกันเนาะทอมเนาะ
วันนี้เรารักกันแล้วพรุ่งนี้เราก็เกลียดกันต่อ
ใช่ ใช่รักกันสินะฮะ แต่นะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อเราได้เหมือนเดิม
ค่ะ
อ่า
สามารถพูดคุยกันได้นะฮะ จะ เอส เอ็ม เอส มาคุยกับเราก็ได้
อืม
อ่าอวยพรเราก็ได้ หรือว่าพูดความรู้สึกเกี่ยวกับอ่ามันเผือกเผาก็ได้
ค่ะ ถูก
ใช
นะฮะ
ต้อง
่
สี่หกสี่สองตองเก้านะครับ พูดคุยกับพิธีกรได้ตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็บอกเลยว่ารายการของเราอย่างช่วงมันฉาบเผือกที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
ก็ได้รับรางวัลเสื้อจากรายการมันเผือกเผา
อืม
หลายท่านได้เสื้อไปก็ถ่ายรูปกับเสื้อรายการมันเผาแล้วมาโพสต์แปะไว้ใน
อืม
Facebook ของเราก็ได้
อ่าชื่อเพจว่าอะไร
แน่นอน
มันเผือกเผา
มันเผือกเผา
อ่า
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดวันนี้ไม่มีเกมแบบนี้คุณผู้ชมจะได้รับเสื้ออยู่ไหมคะพี่พี่
นะฮะ จะบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ได้นะฮะ
คือวันนี้เป็นวันทิ้งทวนแล้วเป็นวันสุดท้ายแล้ว
เอาจริงเหรอโธ
ลี่ไม่สังเกตเห่รอว่าช่วงช่วงท้ายๆก่อนจะถึงเทปสุดท้ายเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เราแจกหนักมาก
ใช่แจกทีละสองตัวหรือบางที
แจกให้หมดเลยโอ้
คือเรา
แบบมีอะไรก็ไม่รู้ก็แจก
ใช่
เราจะไม่เราจะไม่เก็บไว้แล้วคุณผู้ชมก็
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องออกจากกลุ่มนะมันเผือกเผานี้นะเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อ
ใช่
อ่
เปลี่ยน <laughs>
เป็น
า
ไม่
เปลี่ยนชื่อเป็นของลี่เพราะว่าลี่ซื้อต่อเพจเพจ
ยังเก็บเอาไว้นะฮะ
เป็นแฟนเพจลี่นั่นเอง
ใช่ยังสามารถแชร์เชอได้เรายังไม่ลบไปไหน
อ่า
อ๋
นะฮะ
ใช่แล้ว
อโอเค
อ่ะเอาล่ะช่วงต้นชั่วโมงแบบนี้นะครับอย่างที่รู้เราจะชอบเปิดเพลงสตริงกัน
ค่ะ ใช่
อ่า
นะฮะแต่ก่อนเปิดเพลงนะฮะเราก็จะบอกท่านผู้ชมว่ารายการมันเผือกเผาของเรานะฮะ
แล้ว อืม
มีแขกรับเชิญแวะเวียนกันมาทั้งสตริงทั้งลูกทุ่ง
เยอะแยะมากมาย
ใช่แล้ว
พูดนี่พูดไม่หมดแน่นอนนะฮะ
ใช่
ค่ะ
เราหยิบยกตัวอย่างดีไหมถ้าอย่างสตริงอย่างนี้แน่นอนเป็นวงที่ผมโด่งดังมากแล้วพี่อุ่นชอบเป็นเป็นพิเศษเลย
อ่า
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือพี่โตโน่ and the Dust
อื
โอ้โห
ม
เออเทปวันนั้นรู้สึกจะเป็นพี่อุ่นกับคุณ
พูด
พี่อุ่นกับทอม
ทอม
อ่า
ลี่ไม่ได้มาใช่
ใช่ไหม เจอพี่โตโน่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหพี่เขาหล่อ
ช่วงนี้นะฮะเรามีเพลงเพราะๆจากน้องชายของ
หล่อเหลือเกินนี่
นี่นี่
เรานะฮะเขานับถือพี่โน่เป็นไอดอลเหมือนกันด้วย
ใครฮะ อืม
น้องเจมส์ชินกิจไง
น้องเจมส์ชินกิจโอ
นี่เป็นช่วงที่
้
เจ็บใช่ไหม
ถือว่าโชคดีมากๆน้องเจมส์ชินกิจที่เป็นไอดอล
พี่พี่โน่ยังทำหน้างงเลยเอ้ยมันเป็นใครวะ
น้องเจมส์นะน้องเจมส์
อ่า
รู้ทางบางรักไหม
โอ้
เออ
โอ้
นี่แหละ
ผมดู เอ็ม วี เขา
ใช่
ที่มีป้ายเยอะๆมีป้ายชื่อบางเยอะ
อ่า อันนี้มี เอ็ม วี เพลงใหม่แล้วพี่ชื่อเพลงโสด
อ่า
นะฮะ
โสดจริงจริงไง
คนละเพลงกับบางรัก
ใช่อันนี้จะเป็นสาวๆเยอะๆเลย
เฮ้ยนี่เขาปล่อยเพลงบ่อยกว่าพวกเราอีก
ใช่ คือเพลงเราต้องแบบปล่อยบ่อยนิดนึงเพราะว่าศิลปินคนนี้คือน่ารักจริงๆแล้วเราต้องโปรโมทให้น้องเขาเลยเพลงโสดนี่โอ้โหเป็นเพลงที่น่ารักมาก
อ่า ใช่
เจมส์
ครับครับครับเดี๋ยว
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะกับเพลงโสดครับไปฟังกันเลย
ครับ
นี่เห็นไหมฮะ
โอ้โห
นี่
ช่วงที่เราบอกว่าพี่พี่โตโน่ครับเราจะเปิดเพลงเจมส์ชินกิจพี่โน่อยู่ท่านี้
ใครวะ
คือ คืองง งงว่าเอ๊ะ ใครวะ พอๆกับตอนที่พี่ทีมงานมาบีบพี่โตโน่ว่า
อ่า
เดี๋ยวเข้ารายการมาเผือกเผากับน้องอุ่นน้องทอมพิธีกรที่โด่งดังนะเขาก็อยู่ท่าเหมือนเดิมอ่ะ
ใครวะ
ใครใครวะอ่ะมาต่อกันบ้างคุณทอมคุณประทับใจเทปไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
นะคะ คุณทอมล่ะ
ถ้าให้ชอบนะฮะต้องชอบนี่เลยเป็นพี่สาวที่อยู่ภาคเหนือด้วยกัน
อืม
พี่นิวจิ๋ว
อืม
โอ
อ๋อ
ทั้งส้องท่านนี้บอกเลยว่าเป็นดูโอหญิงที่แบบว่าปลื้มมาก
ค่ะ
ครับ
ๆฟังมาตั้งแต่ตัวเท่านี้แล้ว
เฮ้ยจะบ้าทำไมคุณตัวเล็กจัง
ตอนนั้นนอนฟัง
อืม
ตอนนี้นั่งฟังแล้วก็ลุกขึ้นเต้นตามเขา
เ
อ๋อ
ชอบมากๆนี่ดูภาพรายการของเรานี่นะฮะ
ออนี่เลยนี่เลยค่ะ
จ้า
จะจับแบบว่าข้อมูลรายละเอียดได้น้อยมากๆสาระหาได้น้อยมากๆ
ไม่ได้ละ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องต่างๆนานาเมาส์มอยกันไปนะฮะ
แต่แฟนรายการก็ชอบใช่ไหม
เออ
ชอบนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะจับเนื้อหาให้ได้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ศิลปินเลอค่ามากๆมาอยู่ในการของเรา
จ้า
อืมใช่แล้วนะคะเพราะ
Oh my god.
Oh my god
ฉะนั้นคุณทอม
อืม
คุณทอมมีอะไรจะถามพี่สองสาวของเราหรือเปล่าคะ
ถามหน่อยว่า
อืม
ขนตาเบอร์อะไร
เออ
โอ้ตายแล้วคุณพี่รู้ใจคุณน้องมาก
เทป เทปนี้เนี่ย
นี่ถามก่อนถามก่อนดีกว่า
ถ้าถ้าตัดตัวขวาสุดออกไปจะดูสวยงามมากเลยนะเป็นสามสาวที่สวยแบบ
ใช่ใช่ใช่ พยายามขอเขาแล้วว่าแบบตัดได้ไหมแต่เขาก็แบบไม่ได้จริง
หรา
อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมถามหน่อยสี่คนที่นั่งอยู่บนโต๊ะนั้นน่ะ เมื่อกี้
ค่ะ
ลี่พี่นิวพี่จิ๋วและทอมเนี่ย
อ่า
ถ้าทอมไม่นั่งจะรู้ไหมว่าตัวเองสวยอะ
อ๋อเป็นข้อเปรียบเทียบใช่ไหม
มันต้องมีข้อเปรียบเทียบ
เออเออเออก็
เออ
ถ้าไม่ต้องขอบคุณทอมนะ
คุณพูดถูก
อืม
อุตส่าห์ไปทำศัลยกรรมให้ขี้เหร่ลง
<laughs> นี
โอ้
งานจะได้
่
โห
เยอะๆ
แต่ค้างนี่แข็งๆนะพี่พี่คุณเห็นหรือยัง
ทำไมทำไมเขาทำอะไรมา
อ๋อถ้าถ้าเป็นยามต้องคางยาวๆนิดนึง
อ๋อเป็นยามเยี่ยมแล้วไม่เห็นรู้เรื่อง
อ๋อเดี๋ยวเป็นยามบันเทิง
อ๋ออ่ะน้องลี่บ้างดีกว่านะฮะ
ของลี่นั่นเองของลี่ก็ต้องเป็นน้องสาวคนนี้เลยพี่อุ่นที่วันนั้นเราจัดคู่กันจำได้ไหมน้องเอิร์ธภัทรวีของเราโอ้โห
ใครดี อุ้ยจำได้เทปนั้นพี่ก็ชอบ
เรียกได้ว่าน้องสนมากๆคุณทอมไม่ได้มาคุณพลาดมากๆโอ้โหทำไมคุณต้องเสียง
ไม่ได้มาแต่ก็ดูอยู่ที่บ้าน
อ่ะเราลุกขึ้นเต้นอย่างนี้หน่อย
ดังด้วยล่ะ
เฮ้ยเราเราเต้นไม่เป็นคือเขาเต้นยังไงนะยังไงนะที่เป็นแบบบอกว่ารักสักนิดสักนิด
อ่าโอเค
อ่าอ่า
little bit little more little
ก่อนอื่นตอนตอน นี้เราเอาเราเอาออกได้ไหมฮะ
ขอน้ำตาลต้องหัวใจหน่อย
อย่างนี้น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
นี่มันเคยดี
ดูดูดูน้อง
มา
ดูน้อง alert มาก
นี่มันไม่ เยอะ
ไม่สนใจ
โอ๊ย ใครก็ได้หยุดน้องคนนี้ที
เดี๋ยวร้องนะพี่มีอย่าบังเลย
บอกว่า อะไรยังไง
พี่มีแดนเซอร์
อ๋อเหรอ
นี่แดนเซอร์ลุกขึ้นเลยเดี๋ยวเราเต้น
ไม่ใช่ท่านี้ปะใช่ปะนี่เดี๋ยวเราคิดเองเหรอ
เดี๋ยวเขามีท่า
ท่าไหนไม่รู้แหละ
อ๋อเหรอเหรออ่ะ
มาขอ
อ่ะ
อุ้ยยืนยืนคือ
ขอขอน้องเอิร์ธร้อง
ได้
ยืนเลย
เออมามามา
ได้ได้ยืนยืนยืน
อ่ะทีมงานรบกวนเก็บไข่หมาด้วยฮะ
อ๋ออย่างนี้เหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่บอกว่ารักสักนิด
ขาไม้
น้องนี่
เขาไม่สนใจพี่อุ่น
เอ๊ะ เขาถอดถ่านตัวไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเราไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
ขอน้ำตาลเติม
ไม่ต้องมาละแดนเซอร์ไม่ต้องมาละ
เฮ้ยมัน เฮ้ยแต่ชอบชอบจริงๆหมายถึงว่าชอบ
ไม่น่าเชื่อ
น้องน่ารักมาก
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าน้องจะ alert จนลืมมุกไข่หมา
<laughs>
ถามน้องเขาหรือยัง น้องเขาบ้านอยู่แถวคลองเตยหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
รู้สึกดิดๆอย่างนั้นไม่รู้นะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่น้องเขาเป็นอ่าเด็กวัยรุ่นที่มีพลังเยอะ
อื มใช่
Energy ไงเป็น Energy ข้างใน
ใช่ถูกต้อง
energy เยอะ
อ่
นะฮะ
อ่า
า
อันนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นสามเทปที่ประทับใจของพวกเรา
ใช่แล
นะฮะนี่นี่ที่พูดพูดไปเนี่ยเชื่อไหมน้องลี่น้ำตาคลอตลอดเวลา
้ว ถูกต้องค่ะ
ใช่เป็นหวัดเป็นหวัดไง
อย่าอย่าเสียใจโอโอโอ
คุณผู้ชมค่ะ คุณทอมพี่อุ่นทำไมไม่ปกป้องลี่
ลี่ ไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อันนี้มันเป็นเทปสุดท้ายแล้วบอกได้เลย
เออ
เออ
ว่าต้องขอโทษคุณแม่ที่ดูอยู่ข้างบ้านด้วยนะฮะแบบว่า
ใช่
คือเทปแรกๆเนี่ยเราจะกอดกันตลอด
เออ
ค่ะ
หลังจากสองเดือนผ่านไปเนี่ยไม่มีโอกาสแม้แต่ได้จิ้มผมเลย
<laughs> ทำอย่างนี้ไม่ถูกคุณทอมจะบ้าเหรอ
เออ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะลี่
เออเอ
เอาดิเอาสิ
ไม่เอาผมไม่ล่วงเกินผู้หญิง
อ
เอาสิ
ผมไม่ล่วงเกินผู้หญิงพอดีคนทางบ้านเขาดูอยู่
อ๋อเราจะไม่ล่วงเกินผู้หญิง
ใช
อ่ืม
ถึงว่าล่ะผู้หญิงของเราเลยไปโดนเขาล่วงเกินแทน
อ่ะเอาล่ะตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนี้นะฮะเราจะพูดคุยเกี่ยวกับแขกรับเชิญที่เคยมานะฮะย้อน
ค่ะ
อ่า
รำลึกความหลังสักนิดนึงแปดเดือน
ต้อง
อ่า
ผ่านไป
อืม
ใช่ไหมฮะแน่นอนเต็มอิ่มแน่นอนหนึ่งชั่วโมงเต็มนี้นะครับ
จ้ะ
อ่า
ช่วงหน้ากลับมาความสนุกสนานอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ห้ามพลาดห้ามเปลี่ยนช่องนะคุณผู้ชมวันนี้
ใช่นะฮะช่วงหน้ากลับมากับมันเผือกเผาครับ
ห้า